เราได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เงิน เป็นหนี้เกินตัวมันก็ลำบากเงินติดล้อเขาก็เลยสอนให้เราคิดเยอะๆก่อนใช้จ่าย ขอขอบคุณมากๆเลยครับ โอมนะครับ เด็กชายจารุวัฒน์ จันทร์มี อายุ 11 ปีครับ ปกติในชุมชนของผมนะครับ มีหลายกิจกรรมวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ก็จะมีกิจกรรมออกกำลังกายครับ เงินติดล้อจะมาทุกๆ 3 เดือนครับ เขาสอนเกี่ยวกับการออมเงิน การใช้จ่าย การทำรายรับรายจ่าย สนุกมากเลยครับ พี่ๆเขาร่าเริงน่าเข้าหามากเลยครับ โรงเรียนก็มีสอนบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากเท่าเงินติดล้อครับ การจดรายรับรายจ่ายของผม ตอนแรกก็ยากครับ พอนานๆไปก็เริ่มชินก็ไม่ยากทำให้เราได้รู้ว่าเราใช้จ่ายตรงไหนมากเกินไป เราคิดว่าเราใช้ซื้อขนมมากเกินไปครับ ก็เลยลดลง เราจะได้มีเงินออมมากๆ เหลือออมวันละ 10 บาทบ้าง 5 บาทบ้าง ตอนที่นับล่าสุดก็ 590 บาท ภูมิใจสุดเลยครับ ผมตั้งเป้าไว้ว่าสิ้นปีนี้จะได้ 2,000 ครับ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าตอนโตเราจะได้เอาเงินออมส่วนนั้นทำให้กับแม่กับยายสบายครับ เกิดเหตุฉุกเฉินก็จะได้เอาเงินออมส่วนนั้นไปใช้ได้ครับ แม่สนับสนุนกิจกรรมเงินติดล้อมากเลยครับ เพราะเราเห็นเราออมเงิน แม่ก็เลยสนับสนุน แม่ภูมิใจมากเลยครับ ที่ผมเก็บออมได้ตั้ง 500 กว่าบาท เราประทับใจตรงที่เราได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เงิน เป็นหนี้เกินตัวมันก็ลำบาก เงินติดล้อเขาก็เลยสอนให้เราคิดเยอะๆก่อนใช้จ่าย อยากให้เงินติดล้อมาจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆครับ ทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน พอเรามีความรู้เรื่องการเงินเราจะได้ไม่ต้องหลงกลดอกเบี้ยใครง่ายๆครับ ขอขอบคุณพี่ๆเงินติดล้อมากๆเลยครับ ที่มาให้ความรู้หลายๆอย่าง ขอขอบคุณมากๆเลยครับ